มาดูข้าวญี่ปุ่นนะครับ สีเสร็จสรรพเรียบร้อย วันนี้จะหุงข้าวญี่ปุ่น ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ เม็ดสวยงามครับ ขั้นตอนต่อไปก็ซาวน้ำนะครับ ล้างทำความสะอาดเผื่อมีเศษโน่นนี่นั่นหลายๆอย่าง สัก 3-4 ครั้ง จากน้ำที่มีขุ่นๆจนน้ำมีสีใสนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสำคัญก็คือการหม่าไว้นะครับ หม่าไว้ แช่น้ำไว้ เนื่องจากข้าวใหม่ก็ประมาณสัก 30-40 นาทีประมาณนั้นนะครับ เนื่องจากข้าวใหม่ก็เลยหม่าไม่นานนะครับ ประมาณ 30 นาที เสร็จแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็เอาไปหุงนะครับ